ป่าช้าเฮี้ยน วัดกัลยาณธรรม วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในตำบลหนองตะครอง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้ว เพราะมีพระในวัดเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัด เพื่อปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุข จึงเข้าไปกักตัวในป่าช้าเก่าหลังวัด ซึ่งท่านได้เล่าว่า ตอนกลางวันไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอตกกลางคืนกำลังจะทำวัดภายในเต็นท์ ก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนเดินรอบเต็นท์ และมีเสียงเด็กทารกร้องไห้ แต่พอออกมาดูก็ไม่มีใคร ท่านเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือที่เรียกว่าผีมาขอส่วนบุญ จึงต้องสวดแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณดังกล่าว จึงสามารถทำวัดได้ นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านเล่าว่า เคยเห็นเป็นผู้หญิงชุดขาว มายืนอยู่หน้าจอมปลวกในป่าช้า และมีชาวบ้านที่เคยบวชเป็นพระที่วัดแห่งนี้เล่าว่า ตอนที่ตนจำพรรษา ได้อยู่ที่กุฏิใกล้กับป่าช้าเก่า ก็เคยโดนหลอกถึง3 คืนติดต่อกัน ทั้งเสียงดังบนหลังคา และเสียงคล้ายกับมีคนเดินขึ้นลงกุฏิ พอออกมาดูก็ไม่เห็นมีใคร จนต้องขอย้ายไปอยู่ที่กุฏิอื่น ที่ไม่ได้อยู่ใกล้กับป่าช้า และพระลูกวัดอีกรูปเล่าว่า ตอนที่บวชพรรษาแรก ได้ยินเสียงคล้ายกับคนกระโดดจากต้นไม้ใหญ่หน้ากุฏิ และมาเคาะกุฏิเสียงดังมาก มาถึง2 ครั้ง ก็นึกว่ามีใครมาแกล้งหรือเปล่า พอเอาไฟฉายส่องดูก็ไม่เห็นมีใคร แต่หลังจากท่านได้สวดมนต์กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ ระยะหลังก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ จะมีบ้างในวันพระใหญ่ ทำให้ชาวบ้านแถวนั้น ไม่กล้าผ่านไปมาบริเวณป่าช้าในตอนกลางคืนกันเลย